ครับก็เห็นความพยายามสูงนะครับตั้งใจการเลือกเรื่องนี้มาทำหนังก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่ว่า อาจจะเพราะว่าเส้นเรื่องมันมากเส้นเรื่องมันนะครับมันมาก direction มันเยอะจนมันไม่สามารถบรรจบกันได้ มันก็เลยทำให้เรื่องแตกนะครับมันแตก หาที่มาที่ไป ไม่สมบูรณ์ นึกจะมาก็มาภาษาหนังเรียกว่า pace จังหวะไม่ค่อยดี
อืม
จังหวะไม่ค่อยดีการสร้างบรรยากาศความอะไร เห็นความพยายามนะครับแต่ว่ามันเหมือนจะผิดฝาผิดตัวไปหน่อยนะ
อืม
การใช้เสียงอะไรตลอดเวลาคือจริงๆแล้ววีนำเนี่ยมันก็ต้องเน้นอำนาจกับตัวงูนี่แหละให้เห็นอะไรบางอย่างแต่นี่เราไปเสียเวลากับมันบทไม่เสียเวลา จุดอ่อนมันคือบทนะผมต้องบอกตรงๆเลยนะฮะการเขียนบทมันง่ายไป ง่ายสำหรับงานสัญลักษณ์แบบนี้นะครับงานสัญญาต้องเขียนบทมีเชิงชั้นกว่านี้ ฉะนั้นบทมันก็ต่อกันไปต่อกันมาบางทีจังหวะมันไม่ดีฮะโดนงูกัดแล้วเด็กไปวิ่งไปไหนไม่รู้เนี่ยมันเสียเวลากันไป พัฒนาการของตัวละครเช่นแม่ เป็นสาวอยู่ตลอดนะที่ลูกโตแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมัน เป็นจุดอ่อนนะครับแล้วก็บทมันไม่สามารถจะพัฒนาตัวละครได้
อืม อืม
ไม่สามารถพัฒนาน้ำหนักของเรื่องได้นะครับ อันนี้เสียดายมากเสียดายจริงๆเพราะว่าวีรยศตั้งใจทำงานทุกคนตั้งใจทำงานเรารู้ตั้งใจทำงานมากแต่เพราะว่าเมื่อบทมันไม่เอื้อซะแล้วเนี่ยมันลำบากบทมันง่ายไปบทมันง่ายนะครับถ้าเทียบกับต้นฉบับวรรณกรรม เรารู้ว่าต้นฉบับวรรณกรรมมันเป็นสัญญาฉะนั้นต้องเขียนบทให้มันต้องเล่าเรื่องใหม่เลยรื้อเรื่องแล้วเล่าใหม่เลย
อืม
เล่าใหม่เลยแล้วอย่าไปเสียเวลากับเสียงซอเสียงปี่อะไรพวกนี้เสียงปี่เสียงเคาะอะไรเงี้ยซึ่งหนังตะลุงมันเหมือนจะเกี่ยวมาเปิดฉากแต่มันก็ไม่เกี่ยวอะไรสักอย่างมันไม่เกี่ยวอะไรเลยมันไม่สามารถสื่ออะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะเอาใจว่ากระทรวงวัฒนธรรมหรือเปล่าถึงได้ทำอะไรหลายๆอย่างการเทศการอะไรมันการจงใจใส่ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราได้มองเห็นว่าบทของหนังไทยมันยังเป็นจุดอ่อน อย่างไม่น่าเชื่อทั้งที่คนทำตั้งใจทำมากนะครับเพราะฉะนั้นหนูจะมองเห็น อย่าง Final Cut เนี่ยมันเป็นบทที่ง่าย
อืม
ง่ายเกินไปที่จะให้คนนั้นมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้คือมันไม่จับใจคน คือเรื่องแบบนี้นะครับหลักจริงๆก็คือว่าเปิดฉากต้องน่าสนใจ
อืม
ไม่ต้องไปเสียเวลาตรงนั้นเปิดฉากมามันคือเสียงงู
อืม
เสียงอะไรแบบนี้เลยให้มันจับอารมณ์ไว้ก่อนคนดูต้องตึงไว้ได้ กว่าจะงูจะปรากฏมันช้าไปแล้ว แล้วงูก็หายไปอีกอะหายไปตั้งนานแล้วก็กลับมา
ค่ะ
ซึ่งมันก็ดูเหมือนจงใจ pace ซึ่งเขาเรียก pace PACE เนี่ยนะ pace จังหวะการเล่น
อืม
แล้วก็ผมว่าบท ในเชิงบทบาทด้วยนะบทที่เขียนบทบาทให้นักแสดงเล่นเนี่ยมันไม่สามารถจะ
อืม
พัฒนาให้นักแสดงเล่นอะไรได้พอมันเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็ กระจายไปอีกแล้วเพราะฉะนั้นคนจะไปสนุกกับเด็กเตะตะกร้อตะโก้อะไรพวกนี้ซึ่งมันเป็น subtext มันเป็นบทย่อยเป็นบ
อืม
แต่ไอ้บทกึ่งๆจริงๆอย่างแปรเนี่ยมันต้องแปร มันต้องไปทั่วบ้านแล้วมันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าการตัดต่อแต่ว่าชาวบ้านไปเห็นตรงไหนมันเห็นไล่แปรมันเดินรอบบ้านอยู่ตรงไหนแต่ในนวนิยายเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับว่า มันสามารถจะบอกว่าชาวบ้านตื่นตะลึงกับไอ้ภาพนี้
อืม
ภาพที่ไอ้เด็กคนหนึ่งมือแปรเนี่ย ก็เนี่ยที่ผมบอกว่าบทมันจะอ่อนหรือว่าเพราะการตัดต่ออะไรลงมาเราไม่รู้นะในเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยอย่างจู่ๆเดียวต้องไปขึ้นต้นตาลมันไม่มีอะไรที่มันไม่มีมันพาวัวไปเล่นไปเลี้ยง
อืม
แล้วมันก็จะต้องไปเตะตะกร้อกับเพื่อนแต่มันจู่ๆมันอยากขึ้นต้นตาลมันต้องมีอะไรสักอย่างนึงที่มันจะต้องบอกว่าเฮ้ยมัน
อืม
มองต้นตาลเรารู้นะแต่มันมองทำไมคำถาม
อืม
มันมองเพื่อจะบอกว่าตรงนั้นมีงูอยู่ตรงนั้นเหรองูทำให้มันตกลงมาเหรอเนี่ยมันต้องใส่อะไรบางอย่าง มันมีหลายตอนฮะที่เห็นความพยายามนะครับเห็นเมฆที่ก่อตัวก็นึกว่ามันเป็นอะไรที่ยังนำไปสู่อะไรบางอย่างแต่ว่า ก็ยังไม่นำไป
อืม
แต่ผมชื่นชมความตั้งใจของกับการทำหนังเรื่องนี้นะครับเขาทุ่มเทการทำหนังอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าถ้าคนดูกันแบบระดับพื้นฐานก็คงสนุกครับก็คงสนุกผมคิดว่าแต่ว่าหนังเรื่องนี้มันมีเชิงชั้นในการคิด
อืม อืม
แต่เผอิญว่าผมทำคนทรงเจ้ามาก่อนนะผมเป็นคนเขียนบทคนทรงเจ้าผมรู้ว่าพล็อตอย่างนี้มันต้องเล่าใหม่
อืม อืม
ต้องเล่าให้คนรู้สึกเลยว่าเฮ้ยอันนี้คืออำนาจที่เจ้าแม่มันสถาปนานะ
อืม
อันนี้คือวีนัมมันก็คือเจ้าแม่ก็คือไอ้ตัววีนัมนี่แหละไอ้ตัวอสรพิษนี่แหละไอ้ตัวงูที่มันคอยมาฉกกัดอยู่ตลอดเวลา
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของการเล่าเรื่อง
อืม
อย่าเสียกำลังใจครับอย่าเสียกำลังใจก็คือถ้าถามผมก็จะตอบแบบนี้นะครับแต่ว่าพลังใจเขามี
ค่ะ อืม
หนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังไม่ดีนะครับเป็นหนังดีเป็นหนังดีแล้วก็ไม่ได้เหมือนหนังสุกเอาเผากิน7 วันถ่ายเสร็จอะไรมันคนละเรื่องกันหนังพิถีพิถันมาก
อืม
แต่นั่นแหละครับมันจังหวะของบทเนี่ยต้องถ้าจะทำหนังต่อไปในเชิงชั้นแบบนี้ต้องมีเชิงชั้นบทครับเล่าไป
อืม
อยากจะมันคือมันต้องเล่าด้วยหนังนะครับมันต้องเล่าด้วยหนังมันต้องบอกว่าคนดูจะเห็นอะไรกับหนัง
ค่ะ
มากกว่าภาพต่อไปคืออะไรอย่าถามว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงให้ถามว่าต่อไปคนดูจะเห็นอะไรเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม อืม
อันนี้เป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเรื่องแบบนี้นะ
ค่ะ
เรื่องมันมีอะไรเชิงซ้อนอยู่
อาจจะไปเสียเวลากับการใช้เวลาเล่าเรื่องตามลำดับเวลามาก
เสียเวลามากเสียเวลาให้เอาใจกระทรวงวัฒนธรรมมากไปครับ ไม่จำเป็นที่จะไปต้องอะไรเลยเสียเวลาตรงนี้มาก
อืม
เสียเวลาจัดอะไรเสียเวลาเทศเสียเวลาอะไรเยอะแยะไม่มันทำให้จังหวะเปสมันเสีย
อืม
ครับแล้วไม่เข้าเรื่องสักทีไม่เข้าเรื่องสักทีไม่ได้ฮะเรื่องนี้เรื่องอย่างนี้ต้องเข้าเรื่องเลยฮะ
อืม
โอ้ ผมเขียนบทงูไว้เนี่ยมันไม่ใช่เปรียบเทียบนะครับมันงูคุณวิมลเปิดฉากมามันพายุหมุนเลย
อืม
พายุหมุนแล้วคนก็ เผชิญกับพายุหมุนแล้วงูพุ่งออกมาเลยมันเป็นลักษณะ
อืม
นั่นคือการเปิดภาวะเนี่ยมันไม่สามารถเทียบได้แต่ว่านั่นคือต้องบอกว่าเราต้องเปิดแบบนี้ ฉากแรกมันต้องตึงสนั่นเลยบอกว่าเพราะมันชื่ออสรพิษ
อืม
เพราะมันชื่ออันนี้มันจะคล้ายๆคนโขนไปแล้วเนี่ย มันมีทั้งอะไรต่างๆมากมายผมว่าเนี่ยหนังกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยบางทีเราไปติดตรงนี้
อืม อืม
พอได้เงินเข้ามาเราก็ต้องไปเอาใจอะไรเขาแบบนี้เสียเวลา
อืม
สำหรับหนังนะฮะ pace ไม่ดีจังหวะ
อืม
pace ไม่ดี
อืม
การกำกับเนี่ย pace จะสำคัญที่สุดบทมันต้องเอามาตัดมัน นี่มันตัดเชื่อมตัดเชื่อมตัดเชื่อมตัวละครมันก็เข้าหาฉากง่าย
ค่ะ อืม
แม้กระทั่งฉากแม่ไปโดนงูกัดมันก็ง่ายไปเนี่ยการเปิดตัวเนี่ยมันเปิดตัวครั้งแรกคืองูกัดแม่
ค่ะ
แม่ของใครนะชื่ออะไรนะชื่อ
แดนค่ะ
แดนอรันเนี่ยนะ
ค่ะ
<laughs> ของแดนมันก็ง่ายไป
อืม
มันแค่เอาแฟบเดียวอะไรเงี้ยมันก็ง่ายไป
อืม
มันก็ เอาใจช่วยกันนะพวกเรานะฮะหนังผมยังไม่ได้ฉายเลยนะยังต่อสู้กันอยู่นี่ <laughs> ให้กำลังใจครับมีความตั้งใจในการทำหนังไม่ได้เราไม่ใช่เดี๋ยวโทษเดี๋ยวเอ่ยชื่อ อะไรนะ ปนนัยยะนะเยอะอะไรมันก็คนละเรื่องกันนะมันก็เป็นคนละเรื่องนะครับไม่ได้อยู่อย่างนั้นนะครับอันนี้เพียงแต่ว่าเราวิจารณ์กันอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะว่าวิรยศคงฟังแล้วฟังได้แล้วมันก็
ค่ะ
เป็นมันก็นัยยะแบบนั้นนะเป็นนัยยะแบบนั้น เสียดายบทครับเสียดายบท
อืม
เสียดายบทบทเขียนง่ายไป
อืม
บทอย่างนี้ต้องเขียนหนักมากเขียนเชิงชั้นมากนี่เป็นจุดที่สำคัญ ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องต่อไปนี่คนก็ชอบแล้วมันมาถามผมเองที่ผมมาถามผมก็มองในภาษาหนังของผม
ค่ะ
ครับก็จะหวังว่าคงจะเป็นวิทยาทานต่อกันด้วยมิตรไมตรีนะครับอย่าไปถือโทษโกรธเคือง
ค่ะ
<laughs> พูดอย่างนั้น
โอ้ ดีมากเลยค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆแล้วก็ดีใจด้วยนะครับดีใจด้วยผมว่าโดยภาพรวมของคนอื่นเขาไม่มองละเอียดอะไรกันแบบนี้หรอกครับ
<laughs> อืม
เขาก็สนุกแน่นอนนะภาวะหนึ่งนะครับมันก็มีอะไรขำขันคุณหนังไทยมันปฏิเสธไม่ได้ที่จะไม่มีบทที่หัวเราะกัน
อืม
เด็กๆพวกนี้ก็มาช่วยอะไรมากมาย
อืม
อย่างบทที่เจ้าเล่นกับโกเนี่ยมันก็
แบนไปนิดนึง
มันแบนหมดละครับมันแบนนะฮะค่อนข้างแบนหนูใช้คำว่าแบนไป
อืม
ที่จะใส่ก็ใส่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่รู้ว่าด้วยเวลาและตัดทิ้งหรือเปล่าแต่ว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันสำคัญมากครับ
อืม อืม
อย่างฉาก กบกินเดือนอะไรพวกนี้มันดีทั้งนั้นแหละครับพวกนี้เรารู้เจตนาที่ดีแล้วเมื่อเราเล่นกับ ไอ้ magical อะไรพวกนี้เราก็ต้องเล่นให้นั่น
อืม
พอขึ้นมาแม่เล่ามันดูธรรมดาไป
อืม
มันก็ดูธรรมดา จริงมันมีวิธีของมันมีวิธีของมันมีเชิงชั้นของมัน โอเคครับโอเคครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับ